นะครับก็หลังจากจบ OPMR ของวันนี้นะก็มาต่อWUWAกันอีกครั้งนะครับมา นะก่อนอื่นก็เดี๋ยวกดรับไอ้พวกของที่แบบว่าต้องให้รายวันก่อนนะฮะ ออฟเขียว แล้วนี้ล่ะอ๋อไอ้นี่มันวีหวาที่ทุกคนพูดกันว่าแบบว่าแม่งส้นตีนมากไอ้เหี้ยแม่งมี คือแบบแม่ง stack เลือดซะแบบไอ้ห่าไม่รู้กูจะตีชาตินี้จบไหมนะ <laughs> แล้วก็อันนี้อ๋อนี่ไงอันนี้กลับมาแล้วเดี๋ยวไปเล่นนอกรอบคนเดียวแล้วกันฮะเนะก็เดี๋ยวเข้า portal นี้ไปเลยก็เหมือนคราวที่แล้วนะฮะรอบนี้ก็ยังไม่เล่นในเรื่องอีกเช่นเคยนะฮะหลายอย่างเลยที่ยังไม่เล่นนะครับว่าแต่ทำไมโหลดช้าจังวะอ๋อรู้ละคอมแม่งกาก
行こう。行こう。
<laughs> ไม่นะคอมกู มันไม่ไอ้นี่หรอกฮะคือ
聞いてみよう。
อายุมันเยอะแล้วคอม แค่นั้นแหละ คอมยัง solid อยู่ แต่แบบ
あ
เอ้ยแล้วเสียงเอฟเฟกต์การโจมตีหายไปไหน
し。
崩れなさい。神の恩寵を。
ปึ๊บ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 
風が今
มา
波となる。悪行はこの手で裁く。
เปี้ยง งัดขึ้นแล้วก็ฟาด
聞いてみよう。
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
潮騒よ、すべてを裁け。
ตาย
悪行はこの手で裁く。
เปี้ยง
滅びなさい。
มา
天幕よ、落ちよ。
กูรู้ปวดใจตัวเองจริงเลยแม่งแบบอยู่เฉยๆก็ทำเสียงเอฟเฟกต์ด้วยปากบ้าไปแล้ว
神の恩寵を。
ก็ต้องขอโทษด้วยนะพอดีก็ตามชื่อช่องนะคนมันเบียวนะ
うかつでした。
อย่า ปึ๊บ ปึ๊บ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  เอาเหรอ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 
風が今波となる。聞いてみよう。
ปึ๊บ เรียบร้อย ต่อไปก็เหลืออะไรนะ ฟาร์มชิ้นส่วนนะไม่ใช่เดี๋ยวฟาร์ม mat material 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 อันนี้ไงไป proceed เลยมาฮะ material อันเดิม โซโล่ไปเลย พูดโซโล่ไปเลยบ้าอะไรกันมายังพูดเหมือนมีทางเลือกก็จะมีคนมาเล่นด้วยงั้นแหละแม่งไง
聞いてみよう。
ปึ๊บปึ๊บ
悪行はこの手で裁く。
มา เปี้ยง
嵐よ、俺に力を。
เรียบร้อย
崩れなさい。神の恩寵を。
มา เสร็จแล้วหนึ่งครั้ง มาต่อรอบสอง ปึ๊บ โอ้ย เจ็บเจ็บเว้ย
聞いてみよう。
ปึ๊บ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 
悪行はこの手で裁く。
เปี้ยง เรียบร้อย รอบสองเคลียร์ มา
聞いてみよう。
รอบ3ต่อรอบ3ฮึบ
滅びなさい。
ฮึบ หลบได้เว้ย
悪党は沈みなさい。神の恩寵を。
ปึ๊บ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  โดดแล้วปักดาบ โอเค รอบนี้ก็เคลียร์แล้วเช่นกันนะ โอ้ย ออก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 มารับของปึ๊บ นี่ได้มาเพิ่มอีก60มาดู Battle Pass กันนะฮะ โอ้ quest ง่อยๆ ไปขึ้น1เวล โอเค ก็เหมือนจะไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวที่เหลือผมไปนอกรอบกันเองนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย